ค่ะให้นั่งตรงไหนดีเหรอ
โอ้ เชิญค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยมาก
อยากเจอมานานแล้ว
อุ้ยหนู
สวยมากสวยมากสวยมากเลยเราสามตรงนี้ได้เ
เคยเจอแต่น้องลิลลี่
ใช่
ลย
เพราะว่าเขาเล่นละครเรื่องเดียวกับพี่
เรื่องอะไรคะ
บุงาสาล
ใชี่เออใช่ใช่ใช่โอ้โหพี่เมย์สวยมาก
เอ้ยวันนี้ขอเอาเจ้าของมาด้วยเลย
เชิญค่ะน้องเฟิร์สคนดังใครก็รู้จัก
ค่ะ คนดัง
อ่ะมาโปรพี่เมย์กันดีกว่าวันนี้
ค่ะ
มาค่ะน้องเฟิร์สเตรียม
พี่เจนแค่4 ชิ้นอันนี้ก่อนค่ะ
อ่ะอันนี้ยังไม่ต้องเนาะ
ไม่อันนี้ยังไม่ต้อง
เฟิร์สเต็มสต็อกกันเท่าไหร่
เอาเป็นไง
อย่าเอาพี่เมย์มาแล้วเราสต็อก5,000นี่จะด่านะ
อ่ะไม่5,000ก็ได้6,000
เออ
6,000โอ้พี่เมย์เหลือแค่6,000 เซต
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
yes yeah you are
ภาษาเยอรมัน
โอเคพี่เมย์ลองพูดด้วย
ไม่ได้พี่ก็ไม่ได้พี่จะหนีห่าวก็ไม่ได้ ยังไงดีอ่ะ
อ่ะ
ก็ต้องบอกทุกคนเซตนี้เหลือแค่ประมาณ6,500 ชิ้นรีบสั่งทำหมดก็สครับหมด
คนใต้นี่
สำเนียงใต้แท้เลย
เอ้า คนใต้ นึกว่าคนที่ไหนอย่างกี่จุดนะอย่างกี่จุดอย่างกี่เซต
ประมาณ6,500
โอ้
หมดก็หมด
มดก็คือมดเลย
ครั้งที่แล้วใครเยอะแล้ว
ว่าจุบดน้อยนี่
อยากพูดได้บ้างอ่ะ
เอออ่ะพี่เมย์จ๋า
โอเคค่ะ
โปรอะไรยังไงคะวันนี้
โปรยังไงดีคะว้ายไม่ล่วง
วันนี้ก็เป็นโปรเซต4ชิ้น199 บาทโคตรถูกแม่ๆได้สครับต้อง2ซองนะคะแล้วก็กลูต้าวิง1แล้วก็โดเชอรี่อะบูติน
โอ้โห
ใช
ค่ะ
ตามที่ขายวันนั้นเลยพี่เจนเป๊ะๆ199
่
แกบ้าเหรอเฟิร์ส
บาท
เออ
ทั้งหมดเนี้ย
เออ
189
199
ชนะเลิศไปเลย
เท่าไหร่ 199
อ่ะ
ชนะเลิศไปเลย
นะ
199 แม่ใครจะกดรีบกดเลยเร็วๆเลยค่
ถูกมากเลยอ่ะ
กี่พันเซ
เอ
ะ
ตนะ
อ
6,500 เท่านั้น
เอ
บอกว่าแบบ
ด่วนเลยนี่ใช้สครับ2สูตรผสมกันแม่แล้วก็ตามต่อด้วยครีมผสมกับโดสนะแล้วทาผิวได้เลยบอกเลยว่าเซตนี้จะเป็นเซตที่ลดรอยดำรอยแตกลายได้คูณ 10ผิวขออาวรนะคะและใครที่แบบมีรอยแตกรอยดำเยอะๆนะเอาตัวนี้ไปเลยในราคาเพียงแค่199
อ อ่ะ อ่ะพี่เมย์เข้าหน่อยสิ อันนี้อ่ะเออใช่ หอม
บา
ว้าว
ท
ต้องบอกว่ากิน
มาแม่มาแม่กดตะกร้าได้เลยนะกดตะกร้าได้เลย199 บาทลูกค้าขาราคาดีมากใช่เป็นสครับค่ะ
อันนี้คือสครับเหรอ อืม
เป็นสครับที่เป็นก้อนน้ำตาลสครับเมือกหอยทากนะคะแม่
อยากเล่นอยากเล่นน่ะมี
อยากเล่น
ได้ค่ะแม่ได้
กะละมังไหม
ขอ
ค่ะขอ
อะไม่อยาก
กะละมัง
กะละมังค่ะ
เล่น
หน่อยพี่เมย์
นี่จะบอกว่าแบบ
พี่ชินสวัสดีค่ะ
ใช้2 สูตรผสมกันนะคะคุณแม่
ได้ค่ะแต่ว่าระหว่างรอกะละมังนะไม่จะบอกว่าแบบ
เฮ้ยน่ากินอ่ะอุ้ยหอมนะ อุ้ยหอมสุด
หอมแล้วมันเหมือนขนมเมื่อกี้อยากจะกิน
ๆโอ้ยอยาก
คือนั่งๆเราหิวแล้วแบบอยากจะกินแล้ว
โอ้ไม่ได้นะ
แม่ไม่ได้นะแม่ไม่ได้
ก็คือแบบ
ใช่มันเหมือนของกินมากคุณแม่
นะ
อัน
เหมือนของกิน
โอ้
นี้วางไว้ใกล้ลูกไม่ได้นะ
มาก
ไม่ได้เด็ด
เขาเอาไป
พี่เม
ขาด
กิน
ย์ลองเอา2สูตรผสมกันได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
2สูตรผสมกันได้เลย
แค่นี่คือ scrub sugar red fruit sugar scrub
มันดูแบบสนุกแล้วเมื่อกี้คือแบบ
แก เหมือนของกินเวอร์
ไม่เอาไปลองแล้วแล้วคือตบมาแล้วเป็นเมือกเมือกแล้วก็คือสครับแล้วคือผิวก็จะเนียนเลย
ใช่ โอ
ได้เลยค่ะ
พอสครับ
้
แม่
เสร็จนะเราก็ต่อด้วยแบบเซรั่มหรือว่า
ไม่ใช่สครับมันนี่แกคือของ
body lotion อันนี้ได้เลยนะคะคือกลิ่นหอมมาก
เออ
จัดได้เลย
กลิ่นดีมาก
ไหนบูมลองขัดดิเพื่อน
ทุกคนจัดได้เลย 199 รีบกดนะคะ
เนี่ยพี่เมย์จะขัดเอง
จริงเหรอ
ใช่แกจะขัดเอง
จริงไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นมันเล่นด้วยกันไหม
มาเร็วบูมเล่นกับพี่เมย์อะ
มา ได้จ้ะแม่มา
จัดไปเลย
นะ
บูมจะใช้เป็นสีชมพ
เป็นสครับน้ำตาลเมือกหอูยทากตบๆยืดๆแบบนี้นะคะแล้วนำมาสครับผิวได้เลยทุกคนค่ะราคานี้นะ4ชิ้นแบบนี้199 บาทนะคะราคาถูกมากทุกคนต้องรีบกดรีบ F แล้ว199เร็วๆแม่199เร็วๆแม่กดสั่งซื้อให้หน่อยนะคนละ1ตะกร้านะแม่ค่ะโอ้โหคนได้189เยอะมากค่ะพี่เจนโอ้เลิศเนาะนี่
อุ้ย อุ้ยเนื้อเป็นสีแดงแบบนี้
แบบนี้เลยแม่เหมือนแยมบลูเบอร์แยมสตรอเบอ
นี่เป็นบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่อะไร
ของแกเหมือนของกินหมดเลยเนาะ
รี่เนาะ
นี่มันเป็นสครับ
จริง เพื่อของกินมากเนี่ยสครับไปอย่างนี้ค่ะแม
ครับอย่างนี้เล่ยค่
โอ้โห พี่หอมมา
โหเล
ะ
ก
ิศ
เลิศมาก
สครับเลยเลิศเลอ perfect มากต้องรีบกดรีบจิ้มแล้วค่ะ
เฮ้ยแล้วมันแบบ
กลิ่นแบบน้ำหอมแพงมาก
มันหอมอ่ะเพื่อความแบบเนียน
นั่นไง
โอ้ย
เห็นไหม
แบบพี่บุมเป็นเมือกหอยทากแบบนี้ค่ะคุณแม่
อุ๊ย
อุ้ยเลิศอ่ะ
เป็นสครับน้ำตาลเมือกหอยทากแบบนี้นะคะลูกค้าขาใครสนใจกด
เนี่ย เออเลิศอ่ะน้องบูม
ได้ค่ะแม่มา
ได้เลยเร็วราคา 199 บาทได้4 ชิ้นนะคะ
เนี่ยแบบอ่ะเดี๋ยวเราล้างออก
สี่ชิ้นก็คือสครับสองแล้วก็
สครับ 2แล้วก็โดส1แล้วก็
อืมเลิศ
โลชั่น1ค่ะแม่4ชิ้นแบบนี้199บาท
โดสกับโลชั่นอะไรใช้ก่อน
อุ้ยดี
ใช้ทาผสมกันได้เลยพี่เจนบอกเลยว่าใช้แล้วนะผิวจะดีขึ้นอย่างแน่นอนไม่ว่าใครมีรอยแตก
แล้วกลิ่นเหมือนขนมเนาะ
เลิศหนูว่า
รอยดำจักแร้ดำง่ามขาดำก้นดำก้นลายเนาะใช้ตัวนี้บอกเลยว่าหมดปัญหาทุกปัญหาเลยทุกคน
โอ้ อืม แตกลาย
เออ
แตกลายก็จางลงนะคะลูกค้าบอกเลยว่าตัวนี้เลิศจริงในราคาแค่199
จริง
บา
โอ
เย้
ท
้
เราต้องกดกระดิ่งไหมขอพี่กดได้ไหม
ถูกเกิน
ได้ค่ะแม่กดเลยเออ
รีบกดเลยแม่รีบกดเลยแม่
พี่เมย์อยากกดกระดิ่ง
<laughs> สนุก
ราคาดีจริงราคาดีจริง199โอ้โหโคตรคุ้มเลยทุกคนค่ะโคตรคุ้มเลยราคานี้
โอ้ บูมนี่คือไม่มีกำไรนะเว้ยสี่ชิ้นแบบเนี้ย
ใช่
ก็ใช่ไง
ให้ลูกค้าแบบ
ถูกมาก
เอามาเปิด
ถูกไป
อ่ะ
การมองเห็นไง
เลย
ไหนจะของเราอีก
เดี๋ยวพี่อยากจะกดเองด้วยอ่ะเพราะว่ามันดูแบบคุ้มมาก
เออ มันสี่ชิ้นก็คือสครับสองบำรุงหนึ่งโดสหนึ่ง
สครับใช้ดีมากค่ะเนี่ยมีลูกค้ามาพิมพ์ชม
โอ้โห
กดแล้วอยากเล่นบ้าง
เออ
เอ็นดูข้างหลังยืนยิ้มเอ้ยคุยกับเขาหน่อยสิ
อย่างที่จุดมีอย่างที่จุด
เจนคุย
How much
ตอนนี้ไม่รู้เรือเท่าไรแต่ก่อนเรือ6,500
อ๋อหกปัญหา
อ๋อ
อืม
ยาวมัน
เฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะ
ช่วยเรื่องอะไรคะ
ช่วยเรื่อง
เอาเชชู่เชชู่
สวยขึ้น
น้องอาเช
เฮ้ย
เอ
ชู่ให้พี่
ก็เนียนอยู่นะ
อ
ดูสิ
เลิศนะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้าอยากขับดอบยาวๆต้องทำ first
เออ คนตายอ่ะกูบอกแล้ว
อ่ะเร็วเด้อทุกคนรีบกดตะกร้าเลยนะคะ4ชิ้น199
แกคนตาย
บาทนะคะได้คุ้มได้จุกเลยได้สครับไป2ซอง2สูตรนะ
เออ
อ่
จริง
แล้วก็โดเชอรี่แล้วก็
า
พี่เมย์อันเนี้ยหอมมากพี่
กูต้าวิงนะคะสำหรับใครที่อยากขออาวอนะแล้วก็อยากลดรอยดำมาจากลายได้คูณ10ตัวนี้ได้เลยค่
หอมหอม อันเนี้ยดี
อาทิชชู่ค่ะเช็ด
ะ
นี่นะคะพอเราแบบสครับเสร็จใช่ไหมวันเนี้ยอาบน้ำเสร็จพอสครับปุ๊บมันเนียน
มือก่อนเช็ดมือก่อน อ๋อ
มันเนียนเสร็จแล้วก็บำรุงต่อด้วยเซรั่ม
ใช่ หรือจะทาผสมกันก็ได้นะพี่เมย์
หรือจะผสมกันก็ได้อ่ะหรือว่าบางคนเขาจะชอบเป็นเนื้อเซรั่มหรือบางคนชอบเป็นเนื้อโลชั่นนี่เขาทำมาแบบสองสูตร
แต่หอมมาก
แต่คือกลิ่นมันดีอะคือพี่ชอบกลิ่นแบบนี้
กลิ่นน้ำหอมเลยอ่ะไม่ต้องฉีดน้ำหอมแล้วอ่ะ
กลิ่นมันแบบ กลิ่นมันดี เนี่ย
หอมมากทุกคน
ก็คือแบบนุ่มเลยนะคะ
ชุ่มชื่นขัดเสร็จบำรุง
เอ้ยนอนได้เลย
สำหรับคนที่ถามว่าใช้ยังไงคะก็คือใช้สครับ2สูตรผสมกันแล้วปุ๊บพออาบน้ำเรียบร้อยแล้วอ่ะให้ทาโดสกับโลชั่นผสมกันได้เลยค่ะแม่เพราะว่าเซ็ตเนี้ย 199โคตรคุ้มจริงๆบอกเลยว่าใครไม่กดถือว่าพลาดมากเพราะราคาดีโดนใจมากทุกคนค่ะโคตรคุ้มจริงๆ4ชิ้นนะแม่ไม่ใช่1ชิ้นนะย้ำว่า4ชิ้นในราคาแค่199บาทค่ะ
อืม เออ อืม อายุเท่าไหร่ใช้ได้ค่ะ
3ปีขึ้นไปใช้ได้เลยแต่ว่าอายุ3ปีก็ต้องแบบให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยในการที่เราจะสครับเนาะเพราะมันค่อนข้างเหมือนขนมน้องๆอาจจะแอบกินได้นะคะ
อย่าให้เขาเอาไปกิน โอ้ไม่ได้ไม่ได้นะ
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ลดมาก
อ่ะรีบกดแล้วให้เวลากดเขาบอกโอนแล้วนะคะพี่เฟิร์สโอนแล้วนะคะพี่เมย์
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
พี่เมย์สวย
ะ
ะ
มากโอนแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บอกพี่เมย์เหมือนเด็กเลยนั่งเล่นสครับ
สนุกดี
เนาะ
มันสนุกมากมันสนุกมาก
มันเพลินนะเว้ยแล้วมันเหมือนแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
มันคุ้มค่า นี่นี่นี่
อ่า
เหมือนเป็นลูกอมอ่ะเหมือนเป็นเจล
ใช
ใช่
ลี่อ่ะนี่อันนี้ได้สี่ชิ้น
โหโคตรคุ้มเลยแม่วันนี้4 ชิ้นใช่อันนี้ด้วยค่ะพี่เจน
อันนี้ได้ไหม สี่ชิ้นแบบนี้เลย
เนี่ย 4ชิ้นในราคาแค่199บาทใครกดแล้วบอกหน่อยนะ
มีคนบอกว่าสั่งมาแล้วใช้ดีสุดๆเลิศ
ว้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ว
บอกเลยแบรนด์นี้ดีที่สุดค่ะบอกเลยว่าดีของเราดีดีนะคะอ๋อ
ะ
ดีมากเออดีมาก
ของมันกด ด
ลื
ี
ดีมากดีมาก
มขอบคุณค่ะของเราดีมากนะคะของเราดีมากนะคะเป็นครีมที่แบบว่าลดรอยดำรอยแตกลายดีมากนะคะลูกค้าขา
ค่ะ
อ่ะอีก300 เซตไปอีก300เซ
เลิศ มาอีก 300เซตเท่านั้นลูกค้าอีก300เซตเท่านั้น
ต
จะหมดแล้ว
ใครจะกดกดเลย
กดเลยนะคะ
เร็วกดเพื่อเราหน่อยนะคะกดเพื่อเราหน่อยนะคะใครอยากกดกดได้เลยจ้ะแม่ราคาดีมากนะคะ
พี่เมย์อายุเท่าไหร่นะคะแฟนคลับถาม
40 นิดนิด
โอ้โห
พี่แก่แล้วอ่ะ
ไม่
แก่แล้วอ่ะ
40 ได้ขนาดดูแผ่นหลังหูใสมาก
อืม เนี่ยอายุเท่าไหร่ละ
สวยเนาะ
30 เองค่ะหน้าแก่แล้ว
ไม่แก่
โอเคขอบคุณค่ะ
สุดยอด
แต่พี่เมย์คืออ่ะอีก200เซตไปไปไป
เร็วทุกคนค่ะอีก200เซตนะคะรีบกดได้เลยค่ะรีบกดได้
ค่ะ
อ่ะ
เลย
ในระหว่างนี้เราปักตะกร้าไว้ยังไม่เอาลงแล้วก็ขายอีกตัวไหม
ได้
มาอีกตัวเป็นตัวไหนจ๊ะ
มาตัวนี้ 3หลอดเลยค่ะโดเชอรี่3หลอดค่ะแม่
มา อันนี้เหรอคะ
300 ได้ไหม300อ่ะ
ฮะ
อืม
เอาขึ้นอันนี้ค่ะพี่อีกอันหนึ่งอันนี้ค่ะอันนึง
อ่า
อันนี้
อันนี้อีกอันหนึ่งค่ะพี่
โอเคอันนู้นไม่เอาป้าน้อย
อันนี้ไม่เอา
อันนี้อีกอันหนึ่งค่ะ
ขออันนี้หนึ่งอันมีไหม
ค่ะมีอีกไหม
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
คะ อ๋อมันร่วงมันร่วง
มึงไงเอาไปน่ะโอเค
โอเค
3ชิ้นห้ามเกิน300นะ
หนูให้ราคาพิเศษเลยเอาไหมพี่เจน
เท่าไหร่
เท่าไหร่
199 บาท
อ่า
เดี๋ยวนะที่ไม่เห็นตรงนี้มันเขียนว่า189อ๋อ .99ถูกมาก
เฮ้ย ลูกค้าได้ 189 บาท
เดี๋ยวนะเราจะได้กำไรเหรอใช่
อุ๊ย
ใช่
ไหมอ่ะ
จริงป้าบางคนได้189คุณแม่
ใช่
สุดยอดเลยอ่ะ
มีคูปองเว้ย
กดไปหรือเปล่าเอาดีๆทุกคนกดเลยโดเชอรี่ตัวนี้นะคะตัวดังพอๆกับกูต้าวิงเลยแล้วบอกก่อนเลยว่าวันนี้นะคะโดสตัวนี้ขออาวอขาวแบบเต็มที่เลยลูกค้าและลดรอยดำ
กดเผื่อด้วยนะคะ ใช่
มึงจะขออาวอทำไมแล้วมึงจะ
รอยแตกลายได้ด้วย
ขออาวอแต่
ใช้แล้วผิวจะแลดูกระจ่างใส
เออ
แบบนี้เลย
เนียนนุ่ม
เร็ว189ได้3ค่ะ189ได้3เลยได้3หลอดแบบนี้เลยคุ้มค่ามากๆทุกคนและเป็นโดสที่ไม่เหมือนโดสทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ
ค่ะ
พอใช้แล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่าอันนี้เนี่ยเห็นผลจริงแน่นอนและโดสเข้มข้นมากและปลอดภัยมากคนท้องใช้ได้แพ้ง่ายใช้ได้นะคะลูกค้าเด็กก็สามารถใช้ได้บอกเลยว่าใครที่แบบว่าไม่อยากไปเสียตังค์เพราะครีมแรงครีมแพงครีมมีสารต่างๆนะคะลูกค้าสามารถใช้ครีมตัวนี้ได้เลยนะคะในราคาเพียงแค่
นิ่มมาก
199 บาทได้3หลอดค่ะ
โอ้ อันนี้หอม
หอมมากแม่หอมทุกตัว
หอม อันนี้จะเป็นแบบซึมๆแล้วให้ความชุ่มชื้นเมื่อกี้พี่ลองแล้วแต่ว่าอันที่เป็นโลชั่นก็คือจะแบบเนียน
หอมแบบน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์เลย
ใช่
ก็ถ้าเกิดแบบถ้าเป็นพี่พี่ก็จะใช้อันเนี้ยก่อนนอนแล้วก็ใช้ตัว body lotion แบบออกไปจากข้างนอกไป
ใช้ก่อนนอนได้เลย
ไอ
บ้าง
ใช่
ก็คือเลิศแล้วก็
้
ทริคของพี่เมย์นะคะอันนี้คือทริคของพี่เมย์
scrub scrub เราก็แบบเออแบบวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องใช้ตามสูตรพี่เมย์นะเพราะพี่เมย์ผิวดีมากจริง
ขอบคุณค่ะ
ผิวดีสุดๆบางคนกดได้160กว่าด้วยตอนเนี้ยโอ้โห
โอ้คุ้มมากทุก
ขอบคุณ
จะกดกัน
คนค่
ค่
ยังไงอะได้
ะ
ะ
3หลอดนะแกไม่ใช่หลอดเดียวนะราคาที่ขึ้นอยู่อะ
ใครอยากได้โปรคุ้มๆรีบกดตะกร้าเลยแม่อยากได้โปรคุ้มๆรีบกดตะกร้าเลยราคาดีมากนะวันนี้ราคาดีมาก3หลอด199นะคะ
และของเฟิร์สคือกลิ่นดีทุกตัว
มีลูกค้าถามว่าไอตัวสครับในหนึ่งถุงมีกี่เม็ดคะ
1ถุงมี10ก้อนค่ะเท่ากับโปรนี้โปรนั้นลูกค้าได้20ก้อนเลยนะคะลูกค้า
ก้อน
ขัดยาวๆเลย
โหใช้แบบ
ใช่
จริงใช้ยาวมากเคยจ้างพี่เจนตอนตำนานสครับบูเหมือนกันไม่รู้พี่เจนจำได้
ก้อน
จำได้นานแล้วพี่
ไหม กดบล็อกเฟซหน่อย
อย่าพูดอย่างนั้น แล้วฉันบล็อกแกทำไมวะ
มีคนบอกว่าให้ประมูลเสื้อ
เฮ้ยแม่อย่าพูดค่ะแม่
อ๋อไม่
คืออะไรอ่ะ
ปะมงปะมง
ไม่ไอ้นั่นที่ฉันโดนแฮ็กอะ
ประมง คืออะไรอ่ะ
และ
ที่มันดับไปอะแล้วก็ต้อง
หรอ
add ใหม่ทุกคนเลย
หรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ทั้งทุกคนในวงการเลย
พูดอะไรผิด หรอ
ใครที่เป็นเพื่อนจะโดนลบโดนบล็อกตอบแชทไม่ได้หมด
อ๋อหรอ อ๋อ โอเค อุ๊ย
อ่ะ
อะไรอ่ะ เขาบอกให้คุณฝรั่งพูดหน่อยค่ะ
อ่า
โอเคฝรั่งขายค่ะ
เอาฝรั่งขายของ
Yeah you can speak
You speak เลย
ใช่รีบซื้อก่อนของจะหมดนะ
โอ้
ไหวเลยรัง Can you speak English?
พูดไม่ได้
อ๋อ มัวมัดเลว
อืม
ขอดูแผ่นหลังพี่มิวได้สิคะอ่ะแผ่นหลัง
Can you speak Thai? Southern Accent Thailand South Accent Thailand
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้โอเค แรงตายแรงตาย
เออ อ่ะเร็วทุกคนเร็ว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 
อ่ะ
ทุกคน
3หลอด189 นะคะ
เขาบอกว่าเขาเอาของมาน้อยฉะนั้นเราต้องแย่งกันกดนิดนึงนะคะ
อ่ะพี่เมย์อ้อนหน่อยเร็วอ่ะ
อ้อนหน่อยทุกคนไม่มานั่งรอตั้งแต่แบบยังไม่4 ทุ่มอ่ะ
โอ้ยน่ารัก
เออแบบ ลองซื้อไปดูนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ทานแล้วคือผิวมันเนียนมากคือดีมากแล้วกลิ่นดีมาก
อาบน้ำ ทาหลังอาบน้ำเช้าเย็นได้เลยคุณแม่เป็นประจำนะคะเพราะว่าใช้ดีมากๆตัวนี้
ใช่ นี่สามีแอบดูไลฟ์อยู่กดให้แม่ด้วยนะ
ขอหนึ่งตะกร้า
สรุปอ้อนสามีนะไม่ได้อ้อนพวกเรา
ขอคนละหนึ่งตะกร้าทุกคนค่ะใครดูอยู่ขอคนละหนึ่งตะกร้าเร็วๆเลยแม่บอกเลยว่าราคานี้ดีมากนะคะบอกเลยว่าต้องกดต้อง F กันจริงๆนะคะ3หลอด199 บาทนะคะลูกค้า
ใช่อ่ะอีก3 นาทีจะเอาตะกร้าไหนเลือกเล
จะถูกจริง
เร็วๆทุกคนกดเล
ย
ย ตะกร้าไหนเลือกเลยกดเลยนะคะ บอกเลยว่าราคาดีโดนใจมากใครอยากได้รีบจิ้มตะกร้านะคะใครอยากได้รีบจิ้มตะกร้านะคะ เร็วๆเลยค่ะ
ใช
โอ้ยต่อนนี้ฮอตไปแล้วทุกคนตอนนี้ฮอตไปแล้วเร็วๆใครสั่งแล้วบอกสั่งแล้วกันนะคะ ลูกค้าขาใครอยากขออาวอนะคะ
เขาถามว่าคนท้องใช้ได้ไหมคะ
คนท้องใช้ได้ค่ะแม่ตัว
ใช้ได้ค่ะ
ว้าว
นี้โคตรปลอดภัยเลยค่ะ ไม่ใส่ AHA เพื่อกัดผิวนะลูกค้าแต่เป็น arbutin เข้มข้นถึง 20 เท่าที่เราใส่ไปให้ลูกค้าเลยนะคะ บอกเร็วตรงนี้ว่าใครที่แบบว่าท้องแตกลายก็สามารถใช้ได้ง่ามขาดำง่ามขาค้ำนะคะ แล้วอยากมีผิวที่กระจ่างใสขึ้นนะ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย บอกเลยว่าตัวนี้ arbutin เข้มข้น 20 เท่าเพราะฉะนั้นดีแน่นอนลูกค้าขากับโปร 199 บาท ลูกค้ารีบจิ้มเลยนะคะ
เออ เอาให้อึ้งกันไปเลยนะคะ
เออสั่งแล้วค่ะ โอ้ยคนสั่งเยอะมากขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คนสั่งเยอะมากเลิศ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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ยอด
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ปังฉ่ำมาก
เออมันถูกมากไงมิ
นี่เขาบอกว่าสั่งสครับแล้วได้169เก่งม
โอ
โอ
าก
้
้
เลิศเวอร์ลูกค้า
มันถูกมากเลยอ่ะ
ถูกจริง
เนี่ยแล้วเซ็ต4ชิ้นก็คุ้มนะทุกคนใครอยากได้เซ็ต4ชิ้นรีบกดเลยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ย4ชิ้น199อันนี้คุ้มมากคุ้มมากได้สครับตั้ง2ซอง20ก้อนแล้วก็กูต้าวิง1แล้วก็โดเชอรี่
อืม
arbutin 1อันนั้นจะเป็นเซ็ตที่ครบจบเลยในราคานี้นะคะ 199ค่ะลูกค้า
ค่ะ อันนี้3หลอด199 แต่ตอน่นี้กดได้ถูกกว่านั้น
ใช อืม
นี่ โชว์ผิว
ทาเราก็จะแบบผิวก็จะแบบดูกระจ่างใสเนียนๆนิดนึงนะคะ
เออ
ดีมากทุกคนต้องรีบกดแล้วแหละแม่ทุกคนต้องรีบกดแล้วแหละ
พรีเซนเตอร์สวยเกิน
เออ สวยจริงคุณแม่สวยจริง
เนาะ1 นาทีกว่าๆแล้
เย
แล้ว
ว
้
ค่ะ
ลูกค้ารีบชำระเงินนะคะ ปลายทางได้โอนได้นะคะ ลูกค้าขาปลายทางได้โอนได้ลูกค้ารีบจิ้มตะกร้าเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่อยมา
ขอบคุณทุกคนสำหรับคำสั่งซื้อนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับคำสั่งซื้อนะแต่บอกไปเลยว่าใช้ของน้องเฟิร์สเนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนลูกค้ากล้าการันตีเลยนะคะ ไม่มีผิดหวังนะ ซื้อไปก็ใช้ดีกันทุกรายนะคะ ลูกค้าขาโอเค
บอก
ช่วยเรื่อง
ไหม
เลยว่าคุ้ม
อะไรนี่ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะแล้วก็เนียนแล้วก็ลดพวกแบบว่ารอยแตก
อืม
ใช
ลาย
โอ่
ขัด้ผิวนะคะได้ทุกส่วนเลยนะคะ
ว้าว
บอกเลยต้องมีติดกันทุกบ้านค่ะ ต้องมีติดกันทุกบ้านนะแม่ขอบคุณค่ะ
สองตะกร้าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้ดูนะคะก็คือจะอีกอันนึงจะได้เป็นสครับ2ป้าน้อยขอส
ค่ะ
นี่สามหลอด
ครับหน่อย
นี่จ้ะ
มาได้ 4ชิ้น
เอาไป มีเซต4 ชิ้น
ใช้อยู่ตลอดเขาบอกว่าดีจริง
อันนี้นะเซต4 ชิ้นค่ะ แล้วก็โดน1ค่ะ แล้วก็กูต้าวิง1ค่ะแม่
เออจิ้มเลยค่ะคุ้
ๆอ่า
พี่เมย์ค่ะ
มค่าแน่นอน
ค่ะอันนี้
คุ้มเลยค่ะ
อันเดียวค่ะพี่เมย์อันเดียว
อันเดียวอ่า
นี่ค่ะเซต4ชิ้นก็คุ้มนะคะ ลูกค้า199 บาทรีบ F เลยค่ะ ได้4ชิ้นในราคา199นะคะเซตนี้เป็นเซตที่ครบจบในผิว้กายเลย
เย
ใครจะกระแลดำขัดตรงรักแร้ใครง่ามขาดำขัดตรงง่ามขา ใครก้นดำก้นลายสามารถใช้ได้เลย บอกเลยว่าใช้เซตนี้จะกลับมามีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นเสื้อสายเดี่ยว
เราหน้าล่ะคะ
หน้าตัวนี้ยังไม่ได้ค่ะพี่
หน้ายังขัดเลยมันเดี๋ยวมัน
เนาะ
อย่า
เนาะ
ไว้แบบอย่างอื่น
เลย
เนาะคือใครที่แบบว่าอยากดีขึ้นคอดำเข่าดำข้อศอกดำตาตุ่มดำง่ามขาดำใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ
อันนี้ผิวกาย
บอกเลยว่าดีมาก199 บาทรีบกดเลยค่ะ
เย้
ทุกคนคุ้มนะคุ้มนะต้องกดเลย
อ่ะ อีก อีก500เซตไป500เซตเออ
พี่เจนให้อีก500เซตเท่านั้นทุกคนรีบกดเลยใครทันคือทันนะคะราคาดีมากใครทันคือทันนะราคาดีมาก199 บาทนะคะลูกค้าได้เซต4ชิ้นแบบนี้นะคะ199ได้เซต4ชิ้นแบบนี้เลยทุกคนมีรอยแตกรอยดำรอยแผลเป็นรอยน้ำเหลืองไม่ดีรอยยุงกัดสามารถใช้เซตนี้ได้เลยครบจบสครับไปนะคะ2สูตรผสมกันตบๆยืดๆเป็นเมือกหอยทากนะคะพอสครับผิวเสร็จนะคะ
ค่ะ
3-5 นาทีแล้วก็ล้างออกพอล้างออกแล้วเนี่ยก็ตามต่อตัว
เออ แรปเปอร์ละหนึ่ง
โดเชอรี่แล้วก็กลูต้าวิงทาผิวได้เลยนะคะในราคาแค่199
เออ เออ
บาทบอกเลยครบจบปัญหาผิวที่นี่ที่เดียวค่ะลูกค้าขาเร็ว
เออ ใคร
199เร็วๆเลย199 ทุกคนค่ะ
มีคนบอกว่าขอดูเนื้อหน่อยดูอันไหนคะ
กลูต้าวิงดังมากนะแม
อันนี้นี่คือ่ดังมากนะคะ เป็น body lotion นะคะ ที่แบบว่าช่วยในเรื่องของผิวแตกลาย
อื ม
ผิวไม่เรียบเนียน มีจุดด่างดำต่างๆนะคะ ก็ทาไปเลยค่ะโบกไปค่ะ
เออ
แล้วก็ใครที่แบบผิวไม่ชุ่มชื้น อยากกระจ่างใสนะคะ ก็ใช้เป็นอันนี้เป็นเซรั่มอันนี้ก็คือ
อ่า
ดีเหมือนกันมันซึมผิวแล้วคือแบบ คือข้อดีอ่ะของเวลาการเลือกพวก body lotion หรือเซรั่มที่เมย์เลือกก็คือแบบว่าเมย์จะดูว่ามันซึมไหม ถ้ามันไม่ซึมหรือมันทำให้มันเหนียวเหนอะหนะเราจะรู้สึกไม่สบายตัว
ใช
แต่อันนี้คือซึมไปแล้วก็ยังให้ความเนียนนุ่มชุ่มชื้น
่
แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะอันนี้คือดีมากค่ะ
อืม
เล
ใคริที่มีพวกสิวที่หลังอะขัดที่หลังได้นะ
ศ จริงจริงแม่จริง
ไอตัวสครับเมื่อกี้สนุก
ใช่
แม่หนูขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
มากเลย
ว่า
ได้สิ
คือตอนหนูท้องอ่ะหนูใช้ตัวเนี้ยท้องไม่แตกลายรักแร้ไม่ดำเลยหนูกล้าเคลมจริงหนูคือลูก2
ค่ะ
เดือน2 ขวบแล้ว
เดี๋ยวพี่จะขโมยเลยนะ
เอาไปเลยพี่เมย์
ขโมยไปก่อนท้อง
เนี่ยคือใช้ตัวเนี้ยท้องไม่แตกลายจริงคือแบบ
ลด
ถ้าโชว์ได้โชว์แล้วเนี่ยแต่มันโชว์ไม่ได้ลูกค้า
มันไม่โชว์
<laughs> ใครจะกดกดตะกร้าเลยเด้อทุกคนค่ะกดได้เลย199เด้อ
เออ เนี่ย100ชุดสุดท้าย100ชุดสุดท้า
เหลือ100ชุดสุดท้ายค่ะคุณแม่เหลือ100ชุดสุดท้ายใครจะกดก็กดนะคะใครจะ
ย
F ก็รีบ F นะคะ4ชิ้น199นะคะลูกค้าขาคุ้มมากเลยนะใช้ได้ทุกสัดส่วนของร่างกายเลยค่ะตั้งแต่คอลงมายันเท้านะคะลูกค้า
อืม
ราคาดีด้วยโดนใจด้วยราคานี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะแม่หนูเองก็แทบจะไม่ได้ขายแล้วราคานี้มีกับไลฟ์พี่เจนนี่นี่แหละแล้วก็แบบว่าเอาไปขายอีกนิดหน่อยสัก100-200 บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ไลฟ์พี่เจนนี่อีกนิดเดียวก็หมดแล้วแม่ใครที่อยากได้นะคะต้องรีบกดตะกร้าเลยได้สครับ20ก้อนเลยนะคะ2สูตร2สีเป็นสครับน้ำตาลเมือกหอยทากนะจ๊ะแล้วก็โดเชอรี่อะบูตินค่ะตัวหลักๆเลยจะช่วยเด่นในเรื่องผิวกระจ่างใสแล้วก็ลดรอยดำรอยแตกลายได้คูณ10ย้ำนะคะว่าคูณ10เราต้องใช้สครับด้วยถ้าเราไม่ใช้สครับผิวเราจะไม่พร้อมรับครีมนะคะพอใช้สครับแล้วเนี่ยเราจะพร้อมรับครีมใช้ตัวไหนก็เห็นผลแน่นอนลูกค้าเพราะฉะนั้นรีบกดได้เลย
อืม เย้ อ่าทั้งหมด4,000บ้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปังมาก
4,000 บาทขอบคุณ
สุดยอด เก่ง
4,000
ค่ะ
มาก
บ้านนะคะเกือบล้านเลยโอ้โหขอบคุณ
เอ้ยขอบคุณค่ะพี่เจน
นะคะแม่
ค่ะ
ค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ
ะ
พี่เมย์ถ่ายรูปกัน บูมมาเร็ว
ราคาปกติ
ขอบคุณ
เย
ขอบคุณค่ะ
้แม่ขอบคุณ
ว่ายลูกแบบไหนลูก
กูดไนท์ค่ะพี่เม
ดู
คุณนาย
ย์ค่
น้องดูง่วง
ค่ะ
ะ
แล้วด้วย
ไม่ง่วงค่ะแม่เรายังมีไปต่อค่ะราตรีนี้
บายบายทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่แม่ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย